หยุดเล่นได้แล้ว มาทำงานทำการสักทีสิ
โอ้ยขอคุยกับบอยหน่อยได้เปล่าอ่ะนะ
ไม่ไม่
นะ
นี่นี่หยุดเพ้อฝัน
เออ
หยุดฟุ้งซ่าน งานการก็มีทำเยอะแยะเห็นไหม ถ้าไม่ทำอ่ะจะไม่เขียนชื่อจริงๆนะ
เออทำจ้าทำก็ได้
แลกคุยกับพี่บอยเอาไหมล่ะ
ทำก็ได้ไม่เอาอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะเอานี่ การบ้านที่อาจารย์สั่ง
ให้หาความหมายของคำต่อไปนี้หูยเยอะอะ
เยอะก็ต้องทำ เร็วเข้าเดี๋ยวไม่เสร็จนะ
แต่โบใช้พจนานุกรมไม่เก่งนะ
เอาหน่ารีบๆเข้า เร็วๆ อย่าบ่นมากนะ
มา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 แม่งอะไรวะเนี่ยก็ส่งพจนานุกรมมาเซ
อ่ะงั้นเอาไปทำซะ
โอ้ยแม่งหนักว่ะ
ทำบ่น
โอ้ยอะไรเนี่ย
ร้องอะไรเสียงดัง ตกอกตกใจหมด โห
เกิดอะไรขึ้นเหรอโบ
ก็มันทั้งหนักทั้งหนาทั้งใหญ่ทั้งเยอะเปิดหาคำเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเสียทีเครียดอะอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวหนูนิดช่วยสอนเปิดพจนานุกรมให้เอาไหม
เออช่วยหน่อยดีหนูนิดโบไม่ไหวแล้วเนี่ย
อืม หลอด
ก็อย่างแรกนะ พจนานุกรมเขาเรียงตามลำดับตัวอักษร โดยดูที่พยัญชนะตัวแรกของคำ
อืม
จากนั้นก็ค่อยๆพลิกไปจนถึงพยัญชนะที่เราต้องการหาคำนั้น เจอไหม
เจอแล้วแล้วไงต่ออ่ะ
ต่อไปนะ พจนานุกรมจะไม่เรียงตามลำดับเสียงอ่าน แต่จะเรียงตามลำดับรูปพยางค์และคำที่อยู่ในหมวดเดียวกัน ก็จะเรียงตามพยัญชนะตัวต่อไป เจอไหมจ๊ะ
อืมอืมง่ายขึ้นเยอะเลยหนูนิดแล้วไงต่ออ่ะ
ส่วนสระก็จะเริ่มต้นจากสระอะ จากนั้นก็จะเป็นไม้หันอากาศ เรียงตามสระไปเรื่อยๆ เป็นไงเจอหรือยัง
เฮ้ยอีกนิดเดียวหนูนิดมันจะเจอแล้วเว้ยเฮ้ย
คำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์ก็จะมาก่อนคำที่มีวรรณยุกต์เสมอ จบแล้วการใช้พจนานุกรมตามลำดับแบบง่ายๆ ไหนๆก็ไหนๆแล้วจะบอกเคล็ดลับให้นะจ๊ะ พจนานุกรมอ่ะเขาก็บอกวิธีใช้ไว้อยู่ในหน้าแรกแล้ว แต่คนส่วนใหญ่อ่ะก็มักจะเปิดเลยไป ได้พจนานุกรมมาเนี่ยก็ค้นหาคำเลยทำให้สับสนจ้ะ